ใน part นี้ผมได้ทำการฟาร์มอย่างหนักเพื่อตามล่าตัวละครใหม่ๆรวมถึงตัวละคร
รวม
mythic จากตู้ Exclusive พร้อมการบุกตะลุยอีเวนต์ Bubble Bowl และประกันเรื่องราวที่ไม่คาดคิด และนี่คือคลิป SpongeBob Tower Defense part ที่สองสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู part แรกนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรา แนะนำให้ไปดูก่อนเพื่ออรรถรสในการรับชม
ใครไม่กดไลค์คลิปนี้ขอให้ดวงเกลือ
ขายของเป๊ปฝากร้าน Bubble Shop ด้วยล่ะ บริการครบจบเกี่ยวกับเกม Roblox ไก่สุ่มเวลราคา สิบ บาท มีให้เลือกหลากหลาย map มากๆ หรือจะเป็นบริการจำหน่ายเพชรตัวละครแบบเทพสั่งร้าน Bubble Shop ก็มีหมด ลองแวะมาดูก่อนได้นะ คิดถึงบริการดีๆใน Roblox คิดถึง Bubble Shop และตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ผมไลฟ์สดเล่นเกมกับคนดู
ก็แบบว่าเล่นคนเดียวมันเหงาหัวใจอะ
ซึ่งเราก็จะประเดิมกันด้วยโหมด challenge ก่อนเลย อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเล่นคนเดียวอีกต่อไป และคุณผู้ชมดูตัวนี้สิ เป็นตัวระดับ secret คือให้ดูเฉยๆนะ
เพราะผมยังไม่มีหรอก
และนี่คือหน้าตาของบอสโหมด challenge เหรอเนี่ย เจ้าบอสตัวนี้มีนามว่า Snow Look คือแบบว่าหน้าตาน่ากลัวน่าขนลุกสุดๆไปเลย และเกร็ดความรู้เล็กๆ Snow Look ในเรื่อง SpongeBob เนี่ย เป็นตัวหอยทากนะจ๊ะ หอยทากหิมะด้วยไม่ใช่หอยทากธรรมดา เมื่อจบแล้วก็แวะซื้อของกับมิสเตอร์แคปสักหน่อย โดยผมก็ซื้อเป็นคูณสอง gem หกสิบ นาทีตามตัวด้วยอาหาร แล้วก็คูณสอง เอ็กซ์ พี หกสิบ นาที และในคลิปที่แล้วคุณผู้ชมก็คอมเมนต์แนะนำมาให้ผมซื้อหอยทาก เดี๋ยวผมจะมาซื้อในอนาคตอันใกล้นี้ ต่อมาเมื่อผมเปิดกระเป๋าก็พบว่าผมมีกล่องถึง หกสิบสี่ กล่องเลย ช่างเป็นอะไรที่เยอะมากอยู่นะ โดยผมก็ยังไม่เคยได้อะไรดีๆจากในกล่องนี้ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราก็มาลองเปิดกันดูร้อยเพชรสองร้อยเหรียญร้อยเพชรเจ็ดสิบห้าเมตร ขอดีๆเอ้ย โดยตัวผมเองก็นั่งเปิดอยู่ประมาณ สี่ห้า กล่อง มันก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าสนใจจนกระทั่งในรอบนี้ระดับ legendary ได้เป็นขวด reroll สามขวดถือว่าได้ใช้อยู่นะ และผมก็ยังเปิดอยู่เรื่อยๆเลยเราก็เปิดไป ยี่สิบกว่ากล่องก็เหลือติดไว้ สี่สิบเอ็ด กล่องในตัว เดี๋ยวเก็บไว้เปิดภายภาคหน้าในคลิปนี้แหละอ่ะแล้วผมก็มีตัวปลา mythic ติดอยู่ในตัวด้วย แต่ผมไม่ได้เอามาใช้แน่นอนนะครับ จริงๆมันเป็นตัวของทางร้าน Bubble Shop เอาเป็นว่าน้องก็จะติดอยู่ในกระเป๋าผมสักพักหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งผมก็ดันสุ่ม buff ให้กับตัวนี้เผื่อลูกค้ามาซื้อแล้วก็จะได้ตัวติด buff ไป เป็นการ test ดวงตัวเองในคลิปนี้ buff ที่ได้ก็จะเป็นเพิ่มระยะการโจมตีระดับสาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ซึ่งผมก็จะมาเล่นโหมด story กันต่อ โดยที่ตอนนั้นนะคนดูในไลฟ์ก็จะไม่ได้เยอะมาก ผมก็ต้องมาเล่นคนเดียวไปก่อน อยู่อย่างเหงาๆอยู่กับความเดียวดาย และคือตอนนี้คือมัวแต่พูดในไลฟ์ไง ไม่ตั้งใจเล่น พูดนู่นพูดนี่ติดตลกไปเรื่อย จนเรามาถึงใน wave ที่ สิบสอง ก็ยังแพ้อยู่ คือไม่ได้แพ้แค่สองสามรอบนะ แต่แพ้อย่างต่อเนื่องเยอะมากๆ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดในใจนะว่าจะตัดมาให้ทุกคนเห็นดีไหมเนี่ย ซึ่งคิดไปคิดมาก็เอาจุดที่ขายหน้ามาลงบ้างดีกว่า คือตอนนั้นต้องสารภาพว่าผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยจริงๆครับ แถม auto skip ด้วยคูณสามด้วย รอบนี้ก็เลยไปรับคนดูมาเล่นด้วย อ่ะก็เขาอยากเล่นแล้วก็ต้องให้เขาเล่นนะจริงไหมอ่ะจริงๆผมก็คือเหงาด้วยนั่นแหละ ซึ่งคุณผู้ชมก็มีตัวระดับ mythic อย่างโคตรเท่พออยู่กับคุณผู้ชมมันก็ทรงพลังมากขึ้น
ความจริงคือเขาแบกก็พูดมาเถอะ
ต่อมาก็จะทำการรับรางวัลรับเสร็จสรรพก็ทำการเปิดกล่องเพิ่มเติม คือคนดูคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นผมเปิดกล่องก็จัดให้สิครับ เปิดกล่องที่หนึ่งเปิดกล่องที่สองกล่องที่สามกล่องที่สี่กล่องที่ห้ากล่องที่หกกล่องที่เจ็ดกล่องที่แปดและกล่องที่เก้าอันนี้มันจะเกลือเกินไปไหมเนี่ย จนกระทั่งในรอบนี้
ดูครับทุกคน
ไอ้กล่องนี้อุ้ย legendary Handsome Squidward ซึ่งผมก็สุ่มได้มาเป็นตัวละคร Handsome Squidward ระดับ legendary แบบนี้ค่อยสมคำอธิบายใต้กล่องหน่อยว่าเป็น Crazy Reward ก็ไม่ใช่ว่าได้ใหม่ลืมเก่าอะไรหรอกแต่ก็ขอทำการเอา Mister Krabs ออกแล้วก็ Handsome Squidward มาแทนเลยละกัน ดูหน้าตาเขาสิ ถึงแม้จะดูใจเกเรแต่ก็มีที่มาน่าเห็นแบบเนี้ยที่มาของใบหน้าอาโลเหลาของ Handsome Squidward เกิดจากสปอนบ๊อบเปิดประตูอัดหน้าทำให้ชีวิตเขาต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อผ้าพันแผลหลุดออกมาสควิดเวิร์ดกลายเป็นเทพบุตรใต้สมุทรรอจนชาวบิกินี่บอททอมต้องหวีดกันเป็นแถวเดินไปไหนมีแต่คนกรี๊ดไม่ต้องทำงานก็มีคนเปย์ขอจบเรื่องย่อแต่เพียงเท่านี้ อย่างแรกที่ผมจะทำก็คือการสุ่ม buff ให้กับ Handsome Squidward โดยที่น้ำยาผมก็มีอยู่สี่ขวดเอาเป็นว่าขวดแรกยังเกลือแต่ทว่าในขวดที่สองนั้นเราได้มาเป็น buff ที่มีนามว่า Vortex ความสามารถของ buff นี้คือทำให้เราโจมตีไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าคลิปนี้ผมค่อนข้างที่จะมีดวงเอาเรื่องเลยนะงั้นเราจะเอา Handsome Squidward ไปลองทดสอบในโหมด Endless กันโดยที่มีคุณผู้ชมจอยไปด้วยคือตัวคุณผู้ชมเนี่ยตึงๆกว่าผมทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Handsome Squidward กันเจ้าตัวนี้เมื่อโจมตีไปแล้วจะทำให้ศัตรูติดสถานะหอยทากซึ่งก็จะทำให้ monster เดินช้าลงนั่นเองใช้คำแบบง่ายๆเลยคือไว้ slow ศัตรูอ่ะและทั้งนี้ทั้งนั้นการโจมตีก็ยังเป็นแบบ splash ด้วยคือโดนทีละหลายๆตัวได้แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะซื้อ game pass คูณห้าก่อนที่เราจะซื้อเราจะย้อนความทรงจำสักนิดนึงคือผมแอบซื้อ game pass speed คูณสามมาด้วยนะครับผมไม่กล้าบอกทุกคนแล้วอ่ะผมกลัวบอกแล้วจะมีคนคอมเมนต์แบบนี้อีกไอ้เหี้ยโกงวะคนอื่นสายฟรีแต่มึงเติมเนี่ยนะมันอยู่ที่ฝีมือไอ้โง่อ่านปุ๊บขนลุกเลยครับและต่อจากนั้นก็มีคนมาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่าผมว่าที่คุณโดนด่าเพราะคุณสามารถซื้อมากกว่าคูณห้านั่นแหละคุณน่ามันห้ามเร็วกว่าเยอะคุณสามารถเสียตังค์ฟรีปะวะมีแซวว่าคุณพี่พิมพ์อะไรมาจ๊ะเคลียร์กันแบบชัดๆเลยอันดับแรกคนที่มาคอมเมนต์ก่อนหน้าเขาว่าผมถึงเรื่องคลิปอื่นไม่ใช่คลิปนี้และเหตุผลมันค่อนข้างที่จะตลกดีผมก็เลยนำมาออกคลิปประมาณว่า bad joke ขำๆมาครับและลำดับต่อมาการเติมคูณห้าเอาที่ผมเข้าใจนะคือเขาจะหมายถึงว่าผมสามารถที่จะซื้อคูณห้าได้แต่ทำไมผมไม่ซื้อผมไปซื้อคูณสามทำไมมันเสียตังค์ฟรี
เหมือนมึงเหวออะ
คือผมก็แค่อยากจะเล่นสบายๆอยากจะเสพ gameplay และบรรยากาศใน part แรกไปก่อนโดยที่ก็ไม่อยากให้เกมมันเร็วขนาดนั้นส่วนที่จะมาบอกว่าคูณห้ามันเร็วกว่าคูณสามใครๆก็รู้ใช่ไหมครับว่าคูณห้ามันน่าจะเยอะกว่าคูณสามอ่ะแต่ก็ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบและก็ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากที่ทำให้คลิปนี้มีสีสันขึ้นเยอะสุดๆไปเลยเอาเป็นว่าถ้าผมอยากจะซื้ออะไรก็ถือว่าเป็นสิทธิของผมนะคะและคุณผู้ชมสนใจจะเติมก็มาที่ Bubble Shop ได้นะมี game pass SpongeBob แล้วก็ตัวละคร unit ต่างๆราคาเริ่มต้นแค่สิบบาทลองแวะมาดูก่อนได้เดี๋ยวผมปักหมุดลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยโอเคผมได้พูดไปหมดแล้วทีนี้ผมก็สามารถซื้อคูณห้าได้อย่างสบายใจจัดไปเลยในราคา เก้าร้อยสี่สิบเก้า Robux หรือว่าจะไปกดที่ Bubble Shop ก็ได้เหมือนกันนะตอนผมเล่นคนเดียวยังไปได้ร้อยกว่า wave เลยและครั้งนี้เรามีคนดูคือต้องไปได้ไกลมากแน่ๆถ้าถามว่าไกลขนาดไหนตอนนี้ก็เข้า wave ที่สามร้อยแล้วเอาให้ตาเปียกตาแฉะกันไปเลยเมื่อเราเดินทางมาถึงใน wave ที่สามร้อยแปดเจ้าปลา speed ก็เข้าทางของผมไปเป็นอันว่าจบสิ้นแล้วใน wave ที่สามร้อยเจ็ดได้เพชรมา หนึ่งพันสองร้อย เม็ดและก็เหรียญ หนึ่งพั สองร้อย เอ็กซ์ พี สี่พันหกร้อย ใช้เวลาเล่นทั้งหมดเกือบ สี่สิบ นาที เลเวลตัวละครของเราก็อัพกันแบบช่ำๆเลยผมก็จบมาที่โซน
และ
summon สุ่มที่ตู้ standard จะกดทีละสิบครั้งแล้วกัน โดยที่สิบครั้งแรกก็จะเป็นแค่การทดสอบ ผมทำการตั้งให้มันขายตัวละครอัตโนมัติก่อน ผมสามารถที่จะสุ่มตัวละครสิบรอบได้สี่ครั้ง ในรอบนี้ผมได้ตัวละคร Legendary มาด้วย และตัวใหม่ที่ผมได้มานั้นมีนามว่ามิสเพีย
ใช่ที่นอนไม่เต็มอิ่มไหม
โอ้ยนั่นคนละเพียส่วนเนื้อเรื่องสำหรับตัวนี้คือหมาแค่ชื่อที่ถูกพูดถึงในเรื่องเพียงเท่านั้นยังไม่เคยปรากฏตัวเป็นๆในเรื่องและความสามารถของตัวนี้คือการล่องหนนั่นเองผมจะทำการแวะรับรางวัลทั้งหมดผมจะได้มีเพชรสำหรับการไปสุ่มตัวละครเยอะๆหลังจากรับรางวัลเสร็จสรรพเราก็ทำการสุ่มตัวกันต่อและในรอบนี้ผมก็สุ่มได้ตัว
ไม่สิ
ต้องพูดว่าเป็นร้านค้าร้านนี้มีนามว่า Krusty Krab และสไตล์ Tower Defense เลยจ้ะคือมีไว้เพื่อผลิตเงินถึงจะเห็นตัวเป็นระดับ rare แบบนี้แต่โอกาสออกก็ยากอยู่นะ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
โดยผมก็จะลองเอาทีมแบบนี้ไปเล่นกันดูก่อนอื่นก็ขอซื้อของกันซะหน่อย
แต่ แวะ นั่นก็คือขวด reroll เหมือนเดิม
และก็มีทั้งหมดสามขวดละจากก็ทำการสุ่มเลยโดยชื่อเราก็ได้มาเป็นบัฟสกอร่าโอกาสออกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ความสามารถคือทำให้เราได้รับ เอ็กซ์ พี เวลาฟาร์มเวลเพิ่มขึ้นผมคิดว่าทีมของเราน่าจะเก่งขึ้นแล้วล่ะครับเพราะมีตัวผลิตเงินซึ่งทำให้เราสามารถที่จะอัพตัวโครงกระดูกและวางตัวโครงกระดูกได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นตัดภาพมากันที่ตัวละครมิสเพียก็จะเป็นการโจมตีแบบทางตรงและนี่ก็คือร้านค้าที่เราตั้งไว้สองล้านเออคืออันที่จริงมันจำกัดการลงแค่สองล้านนั่นแหละโดยในครั้งนี้ผมก็พูดแต่พูดหันมาอีกทีเลแมนจะเข้าฐานผมไปแล้วผมก็เลยทำการลง Elastic Waistband สู้แต่ว่า damage ผมไม่ถึงนะครับทำให้เราแพ้ไปอ่ะลองมาดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแพ้บ่อยซึ่งในรอบนี้ผมจะไม่ยอมพ่ายแพ้แล้วแล้วก็ชนะกันอย่างต่อเนื่องซึ่งผมออกมาก็ไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยทำการเปิดกล่องโชว์คนดูไปเลยหลังจากสุ่มไปได้สองกล่องกล่องนี้ก็จะเป็นกล่อง Mystic และมาระเบิดออกมา
เราก็ได้เป็น
Handsome Squidward ตัวเดิมโดยระหว่างนี้ก็จะไม่ได้มีอะไร
น่าสนใจเพิ่มเติมเราก็จะเปิดแบบรัวๆไปเลย
จนกระทั่งในรอบนี้ผมรู้สึกลุ้นและก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เปิดกล่องนี้ครับซึ่งเมื่อตัวละครเปิดออกมาก็เป็น Handsome Squidward
นะนะอย่างน้อยก็เก็บไว้อัพดาว
ผมก็ได้หอยจำนวนมากจากการเปิดกล่องนี้
นี้ด้วยนะ
เนี่ยแล้วผมมี Handsome Squidward สามตัวละตู้ที่ใช้หอยในการสุ่มก็คือตู้นี้นั่นเอง
ตู้ exclusive
โอเคงั้นก็แวะซื้อเพิ่มอีกสักหนึ่งแล้วก็มีกล่อง epic อยู่สองกล่อง
ก็เปิดให้หมดเลย
และ live stream ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ผมกลับมาแล้วหลังจากที่เราไปพักอย่างเต็มพลังพร้อมกับในทุกๆวันที่จะมาซื้อขวด reroll และต่อมาผมก็อยากจะสุ่มตัวละครเพิ่มเติมซึ่งผมมีทั้งหมด ห้าพัน เพชรผมจะทำการกดสุ่ม summon ห้าสิบ ครั้งทีเดียวรวดไปเลยและคุณเชื่อไหมดีสุดก็ Mister Krabs Legendary นั่นแหละแต่ก็มีตัวใหม่ที่ผมได้มาเป็นตัวละครระดับ epic มีชื่อว่า Mermaid Man SpongeBob ตัวนี้มันเก่งไหมครับใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยและก่อนที่ผมจะไปลงด่านในวันนี้จะลองเอา Dirty Bubble ไปใช้งานดูเริ่มต้นกันที่ด่าน challenge ระดับความยาก hard ระยะการโจมตีของตัวนี้ช่างแคบเหลือเกิน อัพตันสุดแบบเลเวลหนึ่งเนี่ย damage อยู่ที่หกร้อยหกสิบเก้าเมื่อเราจบแล้วผมก็ไปตะลุย challenge อีกครั้งหนึ่งแต่ในรอบนี้เราเล่นแบบ Nightmare ซึ่งผ่านโดยไม่ต้องเป็นห่วงเลยและลำดับต่อมาเราจะเล่นแบบ Infinity ซึ่งผมก็จะมาฟาร์มตัวละครนั่นเอง
โดยที่เราก็ตบน้ำยา boost มาแบบครบสูตรเลย
และครั้งนี้เนี่ยผมก็โซโล่มาคนเดียวนะมาได้ไกลถึงสองร้อยเก้าสิบสี่ wave เลยแหละหลังจากนั้นผมก็จะมาลองเล่น story ในระดับความยากแบบ hard ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราจะผ่านได้อย่างง่ายได้แค่ไหนและณบัดนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะสุ่มตัวละครในตู้ Exclusive Summon
เขาเชื่อในมือทองคำเธอ
เราได้เป็นตัวละครระดับ rare ที่ติดวัมโบมาด้วย วัมโบคืออะไร คือจะทำให้ตัวละครเรามีสถานะที่สูงขึ้น แม่ทำไมไม่ติดมากับตัวโครงกระดูกของผม อ่ะ เราไปสุ่มกันต่อ ฮันแน่อย่างน้อยก็ได้ตัวละคร epic แต่ผมอยากได้ mythic อ่า และในที่สุดเราก็ได้ตัว mythic มาใหม่อีกหนึ่งตัว ขอกราบขอบพระคุณคุณแฟนมือทองคำด้วยนะครับ และสำหรับตัวนี้มีนามว่า Hibernation Sandy กระรอกสาวสายโหดในโหมดจำศีล โอกาสออกตัวละครนี้คือ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ขอโทษที่วันนี้ดวงดีเกินคาดเพียงแค่สิบ roll เท่านั้น ผมก็ได้ตัวละคร mythic มาครอบครอง และเดี๋ยวผมจะขอทำการแวะส่งปลา mythic คืนทางร้าน Bubble Shop ก่อน
และต่อจากนั้นผมจะรับรางวัลซึ่งตรงนี้เนี่ย
ผมจะไม่พูดถึงซ้ำแล้วนะอ๋อใช่แล้วก็การซื้อของจากร้านค้าด้วย
ครับ และเราก็จะทำการสุ่ม buff ให้กับตัวละครแซนดี้
ได้มาเป็น buff ระยะระดับสองต่อมาเราก็มาอยู่กันที่โซนฟิวชั่นตัวละครคือต้องมีตัวซ้ำกันอย่างน้อยห้าตัวถ้ารวมช่องตรงกลางด้วยก็เป็นหกผมก็อยากจะทำการฟิวชั่นให้กับน้องโพแต่ว่าเหรียญสีเขียวผมไม่พอขาดไปแค่ห้าร้อยเองก็เลยมองหาช่องทางที่จะได้เงินดุนๆก็เป็นกล่องระดับ
ด่วน
epic นั่นเอง ทีนี้เราก็มีเพียงพอแล้วในที่สุดน้องวานน้อยของเราก็กลายเป็นแบบหนึ่งดาวผมก็จะพกมาทำการเอาไปลง story ด้วยเลยเป็นตัวระดับ rare ที่ดีมากๆเลยและมีข่าวว่าในอนาคตเกมจะปรับความสมดุลใหม่ซึ่งอาจจะ nerf ตัวละครต่างๆด้วยด้วยความที่ประเภทการโจมตีนั้นเป็นแบบ Full เอ โอ อี เต็มวงต่อมาก็ได้เวลาลองใช้แซนดี้แบบ mythic กันแล้ว damage สูงการโจมตีรวดเร็วแต่ประเภทการโจมตีนั้นจะเป็นแบบทางตรงแล้วเราก็จบไปณตอนนี้ผมก็จะทำการเคลียร์ story ผ่านแล้วผ่านอีกผ่านแล้วผ่านอีก
A few minutes later.
และถึงเวลาที่เราจะไปลงด่านอื่นกันบ้างซึ่งนะตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ Bubble Bowl เข้ามาสะสมฟองแล้วก็ทำการไปสุ่มตัวละครในอีเวนต์กันซึ่งวิธีการได้ฟองที่ดีที่สุดนั้นก็คือการที่เราไปลง raid นั่นเองและนี้ก็คือด่านในอีเวนต์คือด่านมันสวยและก็อลังการมากๆเลยครับสิบเต็มสิบไปเลยโดยความที่เล่นครั้งแรกอะเนาะก็ต้องแบบลองผิดลองถูกกันไปก่อนและเจ้าอีเวนต์นี้ก็มีความยากในระดับหนึ่งเลยและเมื่อเราเล่นยังไม่ทันไรอยู่ใน
และ
wave ที่สี่ก็มีฉากเปิดตัวแบนกิ๊กแพนตันออกมาพร้อมกับเหล่าศัตรูที่มีนามว่าฟุตบอลแอนโชวีต่อจากนั้นเมื่อเราเดินทางมาถึงใน wave ที่เก้าก็เป็นฉากเปิดตัวของแบนกิ๊กมิสเตอร์พัฟและในขณะนี้เราก็เดินทางมาถึงใน wave ที่สิบสี่นี่ก็เป็นฉากเปิดตัวของแบนกิ๊กสควิดเวิร์ดด้วยความที่ด่านมันยากเอาเรื่องและก็ค่อนข้างที่จะเร็วเราก็เลยทำการปรับ speed ที่คูณสามไว้ก่อนซึ่งเมื่อเราเดินทางเข้าสู่ wave ที่ยี่สิบก็มีฉากเปิดตัวของมังกี้ แซด วี ทู เอานี่มันผมเองนี่หวะณขณะนี้เราอยู่กันใน wave ที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็น wave สุดท้ายแล้วนะ พร้อมกับเลือดฐานที่ ยี่สิบห้า ระหว่างสิ้นสุดเกมกับสิ้นใจอะไรจะเกิดก่อนกัน ก็ต้องบอกเลยว่าผมสามารถที่จะชนะได้ สิ้นสุดเกมแล้วครับ ได้ bubble มา สอง ร้อยห้าสิบ อัน โดยที่การสุ่มครั้งหนึ่งก็จะใช้ bubble ทั้งหมด ห้าร้อย เท่ากับว่าจะต้องเล่น สอง เกมเพื่อที่จะได้สุ่มหนึ่งครั้ง ยกเว้นว่าจะเป็นการเปิด boost คูณสองหรือเติม game pass หรือ boost จากเซิร์ฟเวอร์ โอเค และผมก็ค้นพบเส้นทางในการที่เราจะฟาร์มต่อไปกันแล้วล่ะครับ นั่นก็คือการลงอีเวนต์แล้วก็ฟาร์ม bubble ให้ได้มากที่สุด ซึ่งทว่าในรอบนี้ผมดันแพ้ผมทำการแวบออกมานิดนึงเพื่อที่จะมาสุ่มตัวละครไม่รู้อารมณ์ไหน จะกด ห้าสิบ ครั้ง แต่กระเป๋าก็ดันเต็ม ผมมีเคล็ดลับเพิ่มกระเป๋าให้ โดยการที่เราทำการกดเข้าไปที่ shop แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุด สุดแบบล่างสุดเลยนะ จะมีให้เรากดรับกระเป๋าฟรีหนึ่งร้อยช่อง
โอเค กดรับไปเลย
และผมก็พร้อมแล้วสำหรับการกดสุ่ม ห้าสิบ ครั้งทีเดียว และตัวละครที่ได้ก็เป็น epic สามตัว legendary สามตัว ผมจะกลับมาลง raid แต่ก็ขอลองแวะลงอีกฝั่งหนึ่งดูก่อน ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยก็จะได้เป็นเพชรเป็นช้อนทอง แล้วก็อาหาร ผมชอบจังเลยเวลาลงดัน raid มันจะมีฉากเปิดตัวของบอสแต่ละตัว และสำหรับบอสตัวนี้มีนามว่า Atomic Founder
แต่ว่าตายแน่นอน
ตอนนี้ผมก็ได้อัพ Elastic Waistband ตันแล้ว damage อยู่ที่
เร็ว
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด cooldown สองจุดสาม ระยะ สิบแปดจุดสี่
โอ้และคุณดูธีมด่านของเขาสิ
ผมว่าผมชอบมากเลยนะ และนี่ก็คือฉากเปิดตัวของบอสเลแมนและนี่ก็คือแซนดี้เมื่ออัปเกรดตัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น damage มันก็ไม่ได้ตายตัวหรอกเนาะ เราก็เดินทางมาถึงใน wave สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าจบอย่างฉิวเฉียดสุดๆไปเลย เดี๋ยวผมจะทำการขอไปซุ่มฟาร์ม bubble ก่อนนะครับ
Six and a half hours later.
และจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนอยากจะลองเอาตัวนี้ไปลองเล่นดู ก็เลยทำการมาแวะสุ่ม buff ให้ ซึ่งก็ได้มาเป็น buff Sea Bear โอกาสออก สองเปอร์เซ็นต์คือความสามารถเนี่ยลดความไวในการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดระยะในการโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เพิ่ม damage ในการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือมันเป็น buff ที่ดีใช่ไหมครับ แต่มันน่าจะไม่เหมาะกับตัวนี้นะผมว่า แต่ผมก็คิดว่าไหนๆเราก็ทำมาแล้วเนาะก็ต้องลองเอามาใช้งานกันดู เมื่อลองลงแล้วเนี่ยระยะช่างคับแคบสุดๆไปเลยเนี่ยระยะการโจมตีมันแค่นี้เองอะแต่ damage มันแรงไงการลง Endless ครั้งนี้เราก็ไปจบกันที่ wave สองร้อยสามสิบหกยังคือยังไม่เข็ดยังจะลองเอาไปใช้งานกันต่อ จะว่าได้ก็ได้จะว่าไม่ได้มันก็ไม่ได้ นั้นเราขอทำการกลับมาลงอีเวนต์กันต่อดีกว่า ซึ่งมันก็มีคนจอยมากับผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอ unit ด้วยแอบแล้วก็เขาบอกว่าเฮ้ยหยอกเล่นนะ แต่เหมือนว่าการไปกับเพื่อนในครั้งนี้เราจะไม่ไหวเท่าไหร่ ผมก็เลยมาโซโล่ใหม่คนเดียว จบเกมใน เก้า นาที และรอบนี้ก็จบเกมใน หก นาที สิบสี่ วิ และต่อจากนั้นผมทำการขึ้น live stream แล้วก็เปิดกล้องด้วย คนดูเขาอยากเห็นหน้าผมคิดถึงหน้าผมเหลือเกิน คนดูก็เตือนผมว่าอย่าลืมกรอกโค้ดในเกมด้วยนะครับ ซึ่ง
ผมไม่เคยกรอกมาก่อนเลย
ทีนี้ก็ไม่รอช้ารีบใส่โค้ดทั้งหมดที่มีทันที เรียกว่าไม่ได้ทำตั้งแต่แรกและโค้ดหมดอายุจะเสียดายเอาทีหลัง ทีนี้เราก็มีขวด reroll เยอะมากๆ ที่ได้จากการกรอกโค้ดเมื่อกี้ ผมจะทำการสุ่ม buff ใหม่ให้กับเจ้าโครงกระดูก mythic ของผม ผมสุ่มอยู่หลายรอบเลยครับ ซึ่งก็มาเจอ buff Sea Bear แต่ถ้าว่าไม่เอาดีกว่า ขอเป็น buff อื่นนะ สุ่มตั้งนานสุดท้ายมาจบอยู่ที่ buff ระยะสามก็ขอลองสุ่ม buff ใหม่ให้กับ The Elastic Waistband ด้วย สุ่มอยู่สองครั้งก็ได้เป็น buff ที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีระดับ สาม โดยในคลิปที่แล้วก็ได้มีการพูดความสามารถของ buff เซิร์กผิดไป
พูดเยอะๆมีเบอร์บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
และต่อมาก็มาลงอีเวนต์เหมือนเดิมนะตอนนี้แหละคนดูเริ่มมาหามาขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็มีแค่คนดูคนเดียวที่จอยได้เพราะว่าคนอื่นเลเวลยังไม่ถึง จบแล้วผมก็จะออกมารับคนดูใหม่ๆ และคนดูที่มาหาก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ยิงลงกันหลายคน skill นี่บอกเลยว่าแทบจะแสบตา เอาอีกแล้วผมหาสุ่ม buff ให้ตัวละครนู้นนี้นั่นไปเรื่อยเลย กดรอบแรกได้ strike หนึ่งกดรอบที่สองระยะสองรอบที่สาม strike หนึ่งแล้วก็ได้เป็น Sea Bear อีกแล้วจ้ะ buff หมีเนี่ยคิดถึงผมหรือเปล่าครับ
กดสุ่มไปจนกว่าจะพอใจโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมาย
แต่ก็มาลงเอยที่ buff Jellyfish Jam โอกาสออก buff นี้คือ ห้า เปอร์เซ็นต์ส่วนความสามารถนั้นค่อนข้างที่จะดีเลย
เป็น buff ที่จะ boost กับตัวละครที่อยู่รอบๆ เออ speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ boost boost boost
สรุปง่ายๆเลยก็คือ เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับพันธมิตรหรือตัวละครที่อยู่ในรัศมีของตัวละครที่มี buff นี้ ทีนี้ผมกับคนดูก็พร้อมแล้วสำหรับการไปลงเลเรา
และ
เอฟ ซี ของเราก็มากันมากขึ้นเรื่อยๆเลย และนี่คือสภาพด่านเมื่อเราไปกันแบบสี่คน
ข้อนี้มายืนรอบนอกเพื่อรบ skill การโจมตีสุดจะแหลก
ผมเปิดร้านค้าพบว่ามีคูณสอง bubble boost ด้วยราคา เจ็ดสิบเก้า Robux กดซื้อไปเลย แล้วพอเปิดกระเป๋าดูเท่านั้นแหละ
เฮ้ยผมมีอยู่แล้วตั้งสามอัน
หนึ่งอันจะสามารถ boost ให้เราได้ หกสิบ นาที ผมก็ใช้น้ำยา boost ไปเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เหมือนกับว่าเครื่อง MacBook ของผมจะร้อนสุดขีด ทั้งไลฟ์สดทั้งเปิดกล้อง ทั้งเล่นเกม แล้วก็เสียบสายชาร์จไปด้วย
คือมันจะระเบิดไหมครับคุณพี่
ไม่ระเบิดหรอก
ไปกันต่อคุณดูมีตัวหิน buff ขวดอะไอตัวนี้โคตรเพลงอะ
ไม่
เชื่อก็ต้องเชื่อว่าคุณผู้ชมคนดูของเรามีตัวละครหินที่เป็น buff ขวดอีกด้วย
คือตึงอะคือตึงเกิน ผมตอบแทนเว้ยผมตอบแทนให้ผมว่าพวกคุณน่ารักดี
และนี่คือสิ่งที่ผมทำก็คือการแจก game pass ให้กับคุณผู้ชม คนดูก็มาเล่นเป็นเพื่อนผม อยู่ตั้งหลายชั่วโมงใน live stream นี้ที่เขาก็ไม่ได้เรียกร้องหรือร้องขออะไรกับผมเลย
โดย
ผมว่าทุกคนน่ารักดีก็เลยอยากจะตอบแทนน้องๆทุกคน แต่ถ้าแจกครบทุกคนในไลฟ์เนี่ยผมน่าจะ
ตังค์ไม่พอ
แจกเป็น วี ไอ พี สองร้อยเก้าสิบเก้า บาททั้งหมด สาม ชิ้น กลับมาพูดถึงตัวละครสุดตึงที่คุณผู้ชมเรามี นั่นก็คือตัวละครสปอนเฮนผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าซีรีส์นี้ผมจะสามารถหาได้หรือเปล่า แต่ถ้าใครอยากให้ผมหาก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ไม่แน่ว่าผมอาจจะบ้าจี้ทำให้อ๋อและรอบนี้เราตะลุยอีเวนต์แบบ Nightmare ซึ่งมันก็ยากสุดๆไปเลยทำให้เราไม่ผ่าน ผมฟาร์มจากศูนย์จนตอนนี้มีทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อย bubble แต่ทว่านั่นก็ยังไม่ใช่จำนวนที่ผมพอใจ ผมจะฟาร์มทั้งหมดกี่ bubble ก็มารอลุ้นกันดู ขอเฉลยเลยละกัน หมื่น bubble คือเรียกได้ว่าฟาร์มจนปวดหลัง แล้วทีนี้ผมก็จะใช้ bubble ที่ฟาร์มมา เพื่อที่จะมาซื้อ bubble แคปซูล
หนึ่งหมื่นก็ยี่สิบฟองกดซื้อเลยนะคะโอเค มันคือนี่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 เปิดก่อนสองฟองทีละหนึ่งปึ้ง ปึ้งปึ้งเฮ้ย มาถึงก็ได้เป็น epic
และเพียงการสุ่ม roll เลขเท่านั้นผมก็ได้เป็นตัวระดับ legendary เลย ตัวละครนั้นก็มีนามว่าแบนกิ๊กสปอนบ๊อบส่วนที่เหลือก็เป็นตัวระดับ rare แบนกิ๊กแซนดี้ซอสมายองเนสตามาโยสุ่มได้บ่อยจนคิดว่าเขาแจกซอสมายองเนสมาให้เรากิน เพราะเราหิวหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่ และก็ได้ตัวระดับ rare แบนกิ๊กสควิดเวิร์ดได้พวกนี้บ่อยจนน่าตกใจว่าตัว rare ๆหายไปไหนหมดรอยยิ้มบนใบหน้าของผมเริ่มจางหายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งใน roll นี้ได้ตัวละคร epic มา อย่างน้อยก็ยังดีแบนกิ๊กแพทริกและก็ปิดท้ายด้วยตัว epic เหมือนเดิม ซึ่งก็เป็นแบนกิ๊กแพนต้นต่อจากนั้นเราก็จะเอาตัวละครที่ได้มาไปลอง test แต่ทว่า skill หลายๆคนปนกันจน test ไม่รู้เรื่องเลย
และเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการไปลง infinity ในด่านที่มีชื่อว่าปูกรอบอ๋อก็มันแปลภาษามาแบบนั้นเนาะ
เอาง่ายๆว่าเป็นร้านอาหารในเรื่องนั่นเอง และเช่นเคยนะครับผมจะทดสอบตัวละครแต่ว่าทดสอบ
ไม่รู้เรื่องเลย skill มันช่าง oh my god
เราก็จบกันไปใน สามร้อยแปด wave ซึ่งมีคุณผู้ชมมาเล่นด้วยนะจ๊ะอันเนี้ยผมจะทำการสุ่ม buff ให้กับแบนกิ๊กสปอนบ๊อบขอเป็น buff ดีๆละรอบนี้
ก็ได้มาเป็น
buff ทำให้การโจมตีนั้นไวขึ้น แล้วก็สุ่ม buff ให้กับแบนกิ๊กแพนตอนเพิ่มระยะระดับ สอง ต่อมาเราก็กระโดดมาเล่นในด่าน story ซึ่งเราก็เดินทางมาถึงด่าน Chum Bucket แล้ว ซึ่งด่านนี้ในเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นร้านอาหารคู่แข่งของ Krusty Krab ใน SpongeBob SquarePants นั่นเอง โดยที่เจ้าของร้านก็คือเจ้าแพลงตอนตัวร้ายจิ๋วที่พยายามจะขโมยสูตรอาหารของแคบบี้แพตตี้มาโดยตลอด ซึ่งร้านนี้ไม่ดังเนี่ยเพราะอาหารมันแย่ และเมนูหลักของร้านนี้คือ chum หรือว่าเศษปลาบด ซึ่งมันก็ไม่มีใครอยากกินหรอกนะ แต่จะจะให้นึกถึงร้านดีๆก็ต้อง Bubble Shop เลย เติม game pass SpongeBob ใช้แค่ชื่อในเกมเท่านั้น หรือจะเป็นตัวละครระบบ trade ใครสนใจลองแวะมาดูก่อนได้เลย จะว่าไปเจ้าตัวร้ายจิ๋วแพนตอนเนี่ยมันก็ damage ค่อนข้างแรงเลยนะ ซึ่งการโจมตีก็จะเป็นแบบ space อ๋อแล้วผมไปสุ่มมาได้ buff Jellyfish Jam อีกแล้ว ซึ่งมันก็เหมาะกับตัวนี้นะ เพราะระยะค่อนข้างกว้างเลย ในรอบนี้ก็มีคุณผู้ชมอาสามาลงด้วยบอกว่าอยากจอยกับผมยาวๆเลย ผมก็เลยทำการลากน้องเขาไปฟาร์ม Bubble Bowl กันดีกว่า และนี่นะครับก็คือการผจญภัยใน SpongeBob Tower Defense part นี้ ท่านใดที่ดูคลิปนี้จบอย่าลืมคอมเมนต์อวดผมด้วยนะครับ